โคตรจริง ก็คือ ขึ้นบันไดกันตอนนี้ชั้น 11ยังมีเวลามาถ่ายนะคือรีบมากจริงๆเรารีบมากแต่ว่า ลิฟต์โคตรช้าเราก็เลยต้องทำการเดินขึ้นมากันเดินบันไดด้วยเท้า แล้ว อย่างเงี้ย คือมันจอดทุกชั้นอะแล้วลิฟต์ก็ไม่มาสักทีก็เลยแบบว่าถึงพอมาเออใช่ ถึงพอมาคนก็เต็ม เดี๋ยวนะ จะขาดอากาศหายใจปะเนี่ย ขอนิดนึงได้ไหม โอเค12แล้ว สุดแล้วก็เดินจนถึง
16
แปลว่าความดันคือพุ่งปี๊ดแน่นอนไม่ต้อง ความดันไม่เท่าไหร่ หัวใจเนี่ย300อย่างเงี้ย13แล้ว ไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย ไม่เกี่ยว ขับรถขึ้นบันไดมาแล้วอะ ช่วยด้วย
แคลอรี่
จริงมันก็สวยดีแหละแต่ว่า ไม่มีเวลาดูนะคะ
ถูกไหม
อีกสอง ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไหนเลย
ขึ้นมาจากชั้น4อะทุกคน ขึ้นมาเลยมาจากชั้น4เดี๋ยวก่อน ถ้าวัดหัวใจตอนเนี้ย ไม่ไหวแล้ว ดูดิมันเต้นเร็วมากเลยอะ
เนี่ยก็วัดออก
300แน่เลย ได้ คือมันสวยเลยเนี่ยแต่ว่ามัน เหนื่อยไป ถึงแล้วให้สุด เราก็เดินกัน16 16 16เป็นลมไหมเนี่ย จะเป็นลมไหมเนี่ย ดูหน้าดิแดงแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็ไป ถึงแล้วชั้น16เข้าไปกันเถอะ โคตรเหนื่อย